สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับ มื้อนี้แอดกับภาพพ่อแม่พี่น้องนะครับมาอยู่ที่วัดปู่ถมดินนะครับกับเปลี่ยนบรรยากาศช่วงเที่ยงพอดีครับตอนนี้ เที่ยงของวันที่ 30 สิงหาคม 2564 ครับ มื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขปู่นะครับเพราะว่าอีกมื้อสองมื้อเลขก็ออกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องก็ต้องการความแน่ชัดแต่ว่า เดี๋ยวจังน้อยสิพาเขาไปเว้ากับปู่นะครับแต่ว่าบ่มั่นใจว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่อยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวจังไดเพิ่นสิอยู่บ่อยู่จังไดมื้อนี้ก็ได้ตัวเลขฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC แน่นอนสำหรับตัวเลขปู่ถมดิน นะครับหลายท่านหลายคนก็ตามอยู่บอกว่าตามปู่ถมดินให้แน่เด้อว่าซั่นเลขเพิ่นได้มาตัวใดว่าซั่นโค้งสุดท้ายแต่ว่าแอดมื้อนี้ก็ บ่ว่ามาตามให้แต่ FC แหละครับตามให้เจ้าของนำนะครับเพราะว่างวดที่แล้วได้จาก ได้โชคได้ชัยจากปู่ถมดินอยู่งวดนี้ก็คือสิมาตามตัวเลขเพิ่นว่ามาตรงกันครับเลขอยู่ในใจของแอดบอนะครับกันตรงกันกับเลขอยู่ในใจแอดก็คือจังสิได้ลงทุนลอตเตอรี่จัก 4-5 ใบนี่จังไดอยู่นะครับ แต่ว่า หลังจากที่เขามางวดก่อนนะครับแอดก็ได้จัดไปแล้วตัวเลขชุดนั้นนะครับจัดลอตเตอรี่ไปแล้ว มาอีก มื้อนี้นะครับสิมีตัวเลขที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่หรือจังใดนะครับแต่ว่าก็ยังบ่ได้เต็มที่ปานใดครับพ่อแม่พี่น้องยังบ่ได้ลงทุนเต็มที่ปานใด เพราะว่าต้อง รอเพิ่นซ้ำท้ายให้จังก่อนโดยส่วนมากต้องระวังเลขที่เพิ่นซ้ำท้ายนี่แหละข้อสำคัญของปู่ถมดินก็ได้ พ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกัน ครับจังไดก็คันมักกันชอบนะครับใน สไตล์ของตัวเลขของปู่ถมดินนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่อง นะครับเดี๋ยวตอนนี้แอดก็กำลังพายางไปกุฏิปู่นะครับพ่อพี่น้องครับ เว้ากันไปนํ นะครับคุยกันไปนํ ปู่เพิ่นก็สิอยู่กุฏิอยู่หรอกครับพ่อพี่น้องคิดว่า คันเพิ่นบ่อยู่ก็ ตัวเลขได้แน่นอนเพราะว่าเพิ่นก็สิเขียนทิมไว้ให้อยู่ เขียนทิมไว้ให้ญาติโยมที่เพิ่นมาจากหันจากเพี้ยนที่เพิ่น กายไปกายมาแว่มาไหว้ปู่ล่ะเพิ่นก็เขียนไว้ให้อยู่ครับพ่อพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิได้รู้ถึงความแน่ชัดว่าเป็นจังใด นะครับอีกแนวหนึ่งก็ คือเคยได้เนาะเอาว่าง่ายๆว่ายามเก่าเถอะไป ยามเก่าก็สิมาตามคือเก่าปกติแล้วผมก็ติดตามเลขปู่ถมดินมาเรื่อยๆนะครับติดตามมาตลอดผมบ่ได้ทิมนะครับแต่ว่าผมก็ซ้อมเบิ่ง มาเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เพิ่นบ่ถือหลายงวดเพิ่นก็แต่ว่าถือเพิ่นก็บ่ถือก็ถือว่าบ่หนีไก่แต้มนะครับแต้มเพิ่นก็สิอยู่ ใกล้เคียงนะครับขึ้นแต้มลงแต้มจังซี่นะครับบางที่ก็พอได้จับจุดได้ว่า คันเป็นเลขปู่ถมดินนี่ต้องขึ้นแต้มเด้อตัวนี้ต้องขึ้นแต้มลงแต้มกับว่าฟังประกอบกันกับความฝันปู่นำว่าปู่ฝันจังใด เฮาก็มาพิจารณานำแต่ปู่ฝันจังซี่เฮาต้องตีเป็นจังซี่ แต่ว่าลางเทื่อปู่เพิ่นก็ตีมันก็บ่ถูกเป๊ะนะครับเฮาก็ต้องใช้วิจารณญาณเฮานำเฮาก็ต้องมาวิเคราะห์เองนำ ครับ แต่ว่าก็ เป็นเรื่องธรรมดาครับเรื่องฝันเนาะเฮากับบ่ได้แม่นว่าฝันแล้วก็สิถือ 100% จังซั่นมันก็บ่แม่นครับพ่อแม่พี่น้องมันก็มีถูกมีผิดแล้วแต่ผู้ใดสิตีเป็นจังใดนะครับแล้วแต่ผู้ใดสิพิจารณา เอามาซื้อแบบใดนะครับสำหรับตัวเลขความฝันของปู่ถมดินแต่ว่าบ่พื้นความฝันเพิ่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปนะครับเป็นพระอีกหนึ่งรูปที่ฝันแม่นก็ว่าได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นฝันแม่นอยู่แต่ว่าเพิ่นสิตีถือคือบ่ถือ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วนะครับก็ต้องพิจารณานำ นะครับว่าเพิ่นฝันจังซี่เนี่ย โดย ทั่วไปแล้วเนี่ย มันเคยเปลี่ยนตัวใดนะครับต้องเอามาเปรียบเทียบกันครับอีกหลายอย่างหลายแนว ก็มาเปรียบเทียบกับเลขคำนวณเจ้าของแน่ มาเปรียบเทียบกับเลขทั้งสำนักอื่นแน่ ว่าใกล้เคียงกันบ่ นะครับ จังใดก็ พ่อพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับในส่วนความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ครับพ่อพี่น้องครับก็ตามแอดมาครับเดี๋ยวที่พา เข้าไปเบิ่งว่าปู่เพิ่นถิ่มตัวเลขไว้บ่หรือเพิ่นอยู่บ่คันเพิ่นอยู่ก็สิได้เว้าได้จากันครับเพิ่นถือผิดเป็นเรื่องธรรมดาครับผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสาน นะครับแอดเคยได้นำปู่ถมดินแอดก็บ่ได้ถิ่มเพิ่นเพราะว่าแอดก็มา ซอยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเป็นสะพานบุญให้พ่อพี่น้อง FC ทั้งหลายได้เฮ็ดได้สร้าง วัดว่าอารามนี่จนแล้วทั่วรั่วดีนะครับก็ยังบ่เสียทรัพย์ไปสู่อย่างหรอกครับพ่อพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่า ใกล้ความจริงเขาทุกที่นะครับคันบ่มี FC คันบ่มีผู้มีจิตศรัทธา วัดว่าอารามแห่งนี้สิ่งที่ประจักษ์ต่อหน้าสายตาพ่อพี่น้องตอนนี้คือสิบ่เกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องไปแน่เด้อครับฝาก ขอบคุณแท่นปู่ถมดินไปนำแน่ และอีกแนวหนึ่งครับสำหรับงวดวันที่1กันยายน2564นี่ครับ พ่อพี่น้องก็ สิได้รู้นะครับว่าตัวเลขปู่ถมดินนี่สิ เปลี่ยนจังไดสิมีโอกาสสิเข้าวินบ่สำหรับงวดนี้นะครับก็ลองคอยวิเคราะห์พิจารณาไปเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับถือผิดเป็นเรื่องธรรมดา จังใดก็ ขอให้ เทวดาอารักษ์ภูมิเจ้าที่ที่ปกปักรักษาวัดว่าอารามแห่งนี้ดลบันดาลให้พ่อพี่น้อง FC ได้โชคได้ชัยถือเลขถือเบอร์ ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสุสิ่งสุอย่างเด้อพ่อพี่น้องก็ได้เอาจังไดก็บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับเดี๋ยวจังไดก็ได้แอดเว้าหลายเติบแล้วตอนนี้ก็ได้เนาะเมื่อขนาดว่าบ่เว้าหลายก็ได้ เดี๋ยวแอดสิพาเข้าไปเบิ่งตัวเลขของปู่ถมดินนะครับว่าเพิ่นสิเว้าว่าจังไดเพิ่นสิให้มาตัวใดครับพ่อพี่น้อง FC ครับตามแอดมาครับ คุณละครับกุฏิปู่ถมดินครับเดี๋ยวแอดสิพาพ่อพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นอยู่บ่มื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าคือส่งเงียบๆมื้อนี้ก็ได้ มีผู้อยู่บ่เนาะคันบ่อยู่แต่เก่าเพิ่นก็เขียนเลขไว้ให้อยู่ดอกครับ เขียนเลขไว้ญาติโยมไกลไปไกลมาก็สิได้เห็นเลขจังซี่ครับพ่อพี่น้องครับ โอ้เดี๋ยว อาจารย์สามารถก็อยู่หันแล้ว ก็สงสัยปู่บ่อยู่หรอกครับพ่อพี่น้องครับ ปู่บ่อยู่แต่ว่าปู่บ่อยู่โอ้เพิ่นเขียนไว้อยู่ครับตัวเลขก็ได้ โอ้เพิ่นเขียนเลขไว้ให้โยนว่าเพิ่นบ่อยู่บ่อาจารย์สามารถ
ครับปู่ไม่อยู่ครับพอดีเขียนเลขวางไว้พอดีครับ
โอ้เขียนเลขไว้นี่ไว้เลย
ครับเขียนเลขไว้เลยพอดี
โอ้นี่ครับพ่อพี่น้องครับโอ้เพิ่นเขียนเลขไว้ให้แล้วครับ
นี่นะครับ ครับปู่เขียนเลขวางไว้ให้แล้ว
โอ้สงสัยเพิ่นไปธุระมื้อนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะ
ครับ
ตัวเลขมีกันโอ้ยมีเพิ่ม31มาตัวนี้อาจารย์สามารถ
ครับมีเพิ่ม31มา
โอ้มี31ลางเพิ่มเข้ามาครับพ่อพี่น้องครับ
ครับ
หลังจากที่ตัวเลข621615เนี่ยยังคงที่นะครับตัวที่แอดซื้อไว้แล้วนะครับตัวที่แอดหยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วหลังจากที่มาหาปู่เที่ยวแรกนะครับแอดกับปู่โทรบอกแอดก็ได้ซื้อไว้เลยนะครับ
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้ว แต่ว่ามี31มาเพิ่มอ่ะก็ถือว่าก็ยังดีบ่เพิ่มหลายตัวกันเพิ่มหลายตัวนี่หงายหลังเลยหงายหลังตึงเลยแต่ว่าตัวเก่าเพิ่นก็บ่ได้ตัดทิ่มเด้อพ่อพี่น้องเด้อ621615มีเพิ่มเข้ามาคือ31ครับพ่อพี่น้องครับ
ครับ
ส่วน96นี่ น่าจะเป็นเลขบนเนาะ
ครับ
เพิ่นให้3ตัวบนมานะ เพิ่นก็เขียนแต่ว่าเพิ่นเขียน2ตัวไว้ เป็น96ครับ ลองวิเคราะห์เบิ่งครับพ่อพี่น้องครับก็เที่ยมีโอกาสได้โชคได้ชัยมากกับจังหวะบ่ดีปานใดก็บ่พ้อปู่ดอกอาจ
ครับ
ออกไป หรือเพิ่นออกไปธุระทางใดก็บ่จักคือกัน
ปู่ออกไปธุระทางด้านนอกครับ พอดีมาก็ไม่เจอปู่ ครับผม
อ๋อบ่พ้อก็ว่าเป็นหยังก็ว่าแต่ได้ตัวเลข
ครับได้ตัวเลขแล้ว
นี่ครับพ่อพี่น้องครับคือตัวเลขล่าสุดนะครับเพิ่นเขียนไว้ว่าวันที่1กันยายน2564ครับ บนนะครับเพิ่นกำหนดบนไว้เลยครับ บนก็คือ96นะครับ ส่วน621615แต่ว่าผมบ่มั่นใจว่าคำว่าล่างเนี่ยเป็นล่างตั้งแต่ตัวใดมาผมบ่มั่นใจนะครับแต่ว่าบนเนี่ย น่าจะเป็น96นะครับ แต่ว่าชุดล่างนี่ที่เป็นจังได นะครับ ครับวิเคราะห์เบิ่งนะครับพ่อพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นก็เขียนล่างกับกลับไว้จังซั่นล่ะแอดกับปึกอยู่ดอกครับอาจสิเป็น15กับ31บ่เป็นล่างบ่หรือจังไดผมก็บ่ทราบคือกัน นะครับก็เบิ่งกันแต่ว่าก็สิได้หยิบไว้อยู่ดอกปกติแล้วผมหยิบลอตเตอรี่ผมก็ หยิบไว้เพื่อ2ตัวล่างนั่นล่ะครับพ่อพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สิมาเบิ่งกัน1กันยายน2564นี่ อาจสิเป็นจังไดนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับผู้เพิ่นให้เพิ่นก็บอกว่าบ่แม่นว่าสิถูก 100% เด้อก็ใช้พินิจพิจารณาลองเบิ่งแต่ว่าโดยส่วนมากเลขปู่ก็มีเข้าตัวนึงมั่ง บ่แม่นเข้าตัวนึงครับก็คืออาจสิขึ้นตัวนึงมั่งลงตัวนึงมั่งจังซี่ครับก็ เท่าๆที่ผ่านมานะครับก็พอสิจับใจความได้สมมุติว่ามีการซื้อ16นะครับก็อย่าลืม06จังซี่นะสมมุติว่าตัวแอดนะครับพ่อพี่น้องสิพี่วิเคราะห์ไปจังไดก็บ่รู้ นะครับแต่ว่าตัวแอดเองคันซื้อ15แอดสิซื้อ05นำจังซี่ครับเป็นตัวเบาไว้นะครับ31ก็อย่าลืม30จังซี่ล่ะครับ แล้วก็ลองวิเคราะห์เบิ่งครับถ้าเทียได้โชคได้ชัยจากปู่เนาะก็ถือว่ามาย่ำใดก็บ่ผิดหวังดอกปู่เพิ่นก็ให้อยู่ นะครับถามว่าถืกบ่เลขถืกแทบสิซุงวดครับแต่ว่าบ่ถืกตัวเราเขียนให้หนัก สมมุติว่าจังหวัดวังหนึ่งนี่คือกันเพิ่นก็ให้มา554แม่นว่าอาจารย์สามารถถึง445
แล้วก็405ครับ
แล้วก็405มาออกตัวเบาว่าออกตัวหนักจังซี่
ครับมาออกตัวเบาครับ
มันก็เลยบ่ถืกจังปานใด
ครับ
แต่ว่า ก็ผมก็เอาไปประกอบกันกับเลขคำนวณนั่นแหละว่าก็เอาไปประกอบกันคันมันมาตรงกันกับหลายทางสิก็ส่งสีหนักแน่จักหน่อยเนาะพ่อพี่น้องก็อยากเรียนหนักแน่จักหน่อยเอ้าจังไดก็ให้พ่อพี่น้อง FC โชคดีสุขูสุขคนครับสำหรับงวดวันที่1กันยายน2564นี่ก็คือเลขปู่ถมดินเด้อพ่อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้คันบ่มักก็บ่ลงทุนครับคันบ่มักก็ผ่านไปครับพ่อพี่น้องเอาไว้ถ้าซ้อมนะครับ เมื่อเลขออกก็เฮาก็ซ้อมเบิ่งว่าถูกบ่ถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากันเลขมีถูกมีผิดนะครับก็วิเคราะห์ดีๆ ก็จังไดก็ให้เทวดาอารักษ์ปกปักรักษาวัดวาอารามแห่งนี้ก็ ให้ภูมิเจ้าที่ดลดาลให้พ่อพี่น้อง FC สู้ขู่สุคนที่เบิ่งผ่านช่อง ให้มีโชคมีชัยปรารถนาสิ่งใดก็ให้ สมดังคำปรารถนาสุสิ่งสุอย่าง ให้มีโชคมีชัยให้มีโชคมีลาภ ที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับปู่ถมดินเพิ่นไปเรื่อยๆครับพ่อพี่น้องครับ ให้แล้วทั่วรั่วดีพุละ อันนี้สงส่วนที่เฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไว้นี่ก็คือสิ งวดสิมานี่ก็คือสิถืกนำกันอยู่ดอกเว้าเข้าข้างเจ้าของครับพ่อพี่น้องครับแอดก็ต้องคิดว่าสิถืกเด้ แอดก็ว่าต้องเว้าเข้าข้างเจ้าของไว้ซะก่อนแอดมั่นใจนะครับ สำหรับเลขปู่นี่ครับเพราะว่ามาตรงกันกับเลขแอดพอดีเลขคำนวณแอดนะครับคือ62กับ16เนี่ย1661เนี่ยมาตรงกันพอดีแอดก็เลยมั่นใจให้ว่างวดนี้ก็สิลอตเตอรี่หลายใบอยู่ครับพ่อพี่น้องครับอ่ะจะได้โชคดีสุขุสุขคนครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่กับทางช่องครับสวัสดีครับโชคดีสุขุสุขคนครับ